สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 30 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะวันนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แม่วันแล้วก็ มีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะพร้อมกันกับแนวทางที่แม่วันละวงกลมให้นะคะ พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าวันนี้จ้า
ค่ะโอ้มื้อนี้กับมอมือเข้ามาแล้วก็เลยโทรมาถามอีกแล้วค่ะแม่วันค่ะ
จ้าแม่ก็ว่าสิโทรหาเจ้าอยู่พอดีอันออกไปในเมืองซื้อเทียนก็เลย มาแหละเพื่อหันนี่ไปตักน้ำกินแน่
ว่าแม่วันผ่านมาในบ้านแม่วันเป็นตาอยู่เนาะค่ะ
เออเห็นบ่หลายน้ำขึ้นแห้ง
โอ้เป็นตาอยู่ค่ะ
แคมของเนี่ยเนาะอยู่ริมไม้ริมโค้งเลย
โอ้ริมโขงเลยอีหลีตอนนี้เนาะค่ะแม่วัน
ริมโค้งเลยเขาก็เฮ็ดเขื่อนแบบตั้งแต่พนมนี่ละ
อืมค่ะ
แต่ว่าน้ำมันขึ้นแห้งก็เลยถ่ายรูปไล่ให้เจ้าเบิ่ง
โอ้เป็นตาอยู่อยู่ค่ะแม่วันเป็นตาอยู่
แต่ว่าหากบ่ถ่วมดอกแต่ว่า
ค่ะ
บ่ดีง่อย อัน
ค่ะ
แม่ว่าไอ้เจ้าลงรัฐบาลไทยอันของแม่นางนอนเพิ่นมาคืน
โอ้ได้ค่ะแม่วัน
เอาลงเป็นคลิปไปคลิปมันเอาเนาะ
ค่ะ
เออแม่นางนอนเพิ่นมาหาแม่คืนนี้นั่น เพิ่นน่ะเอาผึ่งมาให้แม่
ค่ะ
ให้ทหารสองคน หาผึ่งมา ที่แรกน่ะเพิ่นเอาใส่รถนั่นแหละใส่รถปิกอัพสีน้ำเงิน แต่ว่าบัดเพิ่นจอดแล้วเพิ่นให้เขาหามลงจากรถอันให้แม่อะนะ
ค่ะ
เพิ่นน่ะหั่งบักใหญ่ แม่ก็เลยว่าให้เจ้าลงแม่น้ำผึ่งมึงดูนะ
ค่ะ
16 16ตัวเก่าเฮามีอยู่เดี๋ยวในรถเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
เออแต่นี้เฮาก็ลงตามน้ำของหยานอันของแม่นางนอนนั่นแหละ16 56
ค่ะ
96
ค่ะ
น้ำถึงมีสามคู่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่สิตั้งสามโตนั่น056
056ค่ะ
แล้วก็456สองคู่เท่านั้นแหละ
เออค่ะแม่วัน
เพราะว่ามัน ถ้าว่าถึงว่าเพิ่นมาให้เนี่ยมันตรงกันกับอันทะเบียนรถของปูนาคเนาะ
แม่นค่ะ
16 เนาะ
ค่ะ
นั่งเผิงเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นให้ทหารมาสองคน มาสองคนน่ะเพิ่นให้เขาหามเผิงลง บานนี้ มาเอาเมื่อว่ามันสิเป็นเลขหามบ่เอาตัวนี้นั่งน้ำเอา656น้ำอีกคู่หนึ่งซะ
อืม
มันเป็นผู้ชายสองคนทหารมันหามผึ่งนะ
โอ้กับบ่แน่นี่เนาะอาจสิมาหามก็ได้เนาะแม่นี่เอ้ยแม่วัน
มันสัญจรอาจจะป้าหามของเพิ่นก็ได้ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าลงในน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
มันเป็นแต่ว่าแม่มักนั่น แม่หักมักหามัก456ตัวแม่มักน่ะ
เออค่ะ
เพราะ มันทหารมันสองคนนี่มันเป็นเด็กอ้ายเด็กน้องเนาะคืนก่อนนี่ แม่ฝันว่าอ้ายกับน้องเขาเจ้าน่ะมาหาแม่
ค่ะ
แม่บ่ได้เชียงบ่ได้พิสังดอกของว่าเอาแล้วของพวกปูนาปูขาวเฮาเอาบ่ได้เนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยบ่เชียงบ่ได้เชียงดอกก็เลยฝันว่าเขามาเขาลงมาหาผู้นึงนั่นตายผู้นึงนั่นบ่ตายนะอ้ายกับน้องเขาน่ะ
ค่ะ
ผู้อ้ายนั่นตายเล่าลงมาเอิ้นใช่แม่คืนก่อนนี่มาเอิ้นว่า อันนางมึง น้ำคืนให้ลูกมึงกวาดกุ้งก้อยใส่ห่อเขาให้กูนี่เด้อเราว่าเอ้า
อืม
ตายตกปัดมาเพียงแม่ว่านะ
ค่ะ
โยกก็มากินห่อเขานี่แหละกูเคยกินก้อยกุ้งกูยักเราว่าสินะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าเมื่อห่อเขาเฮาสิให้ลูกชายลงไปกวาดเฮ็ดให้ดอกลุงกูก็สิเข้าไปแข่งเรือน้ำเขาอยู่ในบ้านนี่แหละเราไปนะบัดนี้นะ
อืม
ไปกูสิไปอยู่ศาลายายสองหั่นแหละเราว่าสินะ
ค่ะ
ไปอยู่บ้านยายสองกับไปไปแล้วก็สิเข้าไปน้ำหลังดอกก็เลยบอกน้ำเพิ่นเพิ่นน่ะไปคืนก่อนคนละหูเมื่อนะ
ค่ะ
เมื่อแม่ว่ามันเด็กน้ำอ้ายกับน้องมันสิเป็นหาหกโบเลขนี่นะ
อืมค่ะ
แม่ก็บ่ได้ใส่ใจบ่ได้เชียงดอกบัดนี้หมัวอันนี้ลอตเตอรี่เขาเพิ่นมาบัดนี้
ค่ะ
ไอ้น้องผู้เขาเคยมาส่งนั่นมาแล้วโอ้ซื้อมึงก็น่าสะดอก ซื้อ56ก็บ่มีก็ได้แต่65
โอ้ค่ะ
ได้65แต่บัดนี้ ก็เลย เมื่อคืนนี่ก็เลยมาฝันว่าแม่นางนอนเพิ่นมานั่นนี่ มาเพิ่นเอาผึ่งมาให้จังซี่นะ
เออ มันก็มาตรงกันพอดีเนาะ
ข้อยก็เลยว่า มันก็ตรงกันก็ของเพิ่นจังซี่นะจักมันของไผสิเข้าเฮาก็บ่จักเนาะ
แม่นค่ะ
เอาตามน้ำเพิ่นมาบัดนี้นะ มาเลย ว่าปู่ละมาบัดนี้มาเลย เพิ่นว่าย่านั่งนอนเจ้ามานั่น จะคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วออกมาหาข่อยเด้อเราอะ
ค่ะ
ว่าคุยกับแม่นางนอนเรียบยังเรียบร้อยบ่แล้วเราเอาผึ่งเอาเพียงให้แม่เรียบร้อยแล้ว แม่ก็เลยย่างออกไปหาปูนานะปูนาเพิ่นมาได้คืนเพิ่นสิมานํกันนะเพิ่นสิมากินเฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นข่อยก็เลยย่างออกไปหาเพิ่นอยู่หน้าบ้านอยู่หม้องเจ้าที่นี่แหละ ออกย่างออกไปเพิ่นเลยว่าอัน ข่อยก็มาหาเจ้าอีกคือเก่าแหละเพิ่นว่าเจ้าน่ะไปสมัครงานไว้อยู่โรงพยาบาลน่ะว่าแม่น่ะไปสมัครงานเป็นแม่บ้านนะ
อืม
ก็เอิ้นเจ้าไปเฮ็ดงานได้มื้อนี้คันไปละแม่เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยไปว่าซั่นดีใจเด้เนาะว่าไปสมัครงานได้น่ะเนาะ
ค่ะ
มันไปฮอดโรงพยาบาลไปแล้วคนก็โอ้ยหลายคือเอาบุญนี่แหละเงาเงาในโรงพยาบาลนั่น แม่ก็ได้ว่าอยู่เสียไอ้หมองแม่เฮ็ดงานน่ะเพิ่นให้แม่ขึ้นมาเฮ็ดงานไปถามพนักงานครับ เขาเลยว่าน่ะเพิ่นย่างไปตึกทางใต้เพิ่นได้แม่ ไปแล้วก็บ่เห็นหัวหน้าบ่เห็นไผแม่ก็เลยทำความสะอาดเอา ของถูพื้นถูหยังทำความสะอาดในทางคนย่างอะนะ
ค่ะ
ย่างถูไปถูมาแล้วล่ะมีผู้หนึงน่ะฮ้องใส่ว่า หยุดซะมื้อนี้บ่ต้องถูอัน เจ้ามาถ่าอยู่บ้านเด้อสิให้พนักงานลงไปตรวจสอบข้อมูลซะก่อนเพิ่นว่าน่ะนะนาง
อืมค่ะ
เขาก็บอกให้แม่ขึ้นมาเฮ็ดกะยาลงหยุดหยุดเขาเลยว่า เพิ่นให้แม่ลงมา
ค่ะ
แม่ลงมาแม่ก็ขี่รถคันเก่าเฮาแน่มานั่น
เออ
ขี่รถคันเก่าเฮาเลยแน่ลงมามอเตอร์ไซค์นั่นลงมาเลย มาฮอดบ้านเลย ว่ามาฮอดบ้านบ่เหิงหนมีพนักงานทางโรงพยาบาลน่ะออกมาผู้ชายสองคน
ค่ะ
ขี่รถออกมาเพิ่นว่าอัน เตรียมเสื้อผ้าเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเจ้าน่ะคือสำบายเด้อคือสิบ่ได้ยุ่งยากคือพนักงานคนอื่นเจ้าน่ะผ่านแล้วเราว่าจังซี่นะ
อืม
ผ่านแต่ว่าเพิ่นสิส่งเจ้าขึ้นไปเฮ็ดอยู่โรงพยาบาลเชียงใหม่เราว่า
ค่ะ
พนักงานเขาขาดอยู่พุ่นนั้นรัฐเพิ่นสิส่งเจ้าไปเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะปีละเทื่อเด้อเพิ่นสิให้เจ้าลงมาเยี่ยมบ้านแล้วว่าจังซี่นะ
ค่ะ
เตรียมเสื้อผ้าไปหลายๆเราอะ เพื่อสิหมดปีแล้วเราว่าจังซี่แหละแม่ก็เลยเอาเสื้อผ้าเอาเพียงนั้นเราว่าทาผมอยู่นี่เด้อผมไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวย่างไปกินข้าวอยู่ข้างเพื่อนแม่ก็บ่ไกลนะปรากฏว่าร้านค้าเขานะ
ค่ะ
ไปกินข้าวแล้วผมสิกลับมาเอาเราอะ รถที่ไปจอดไว้หน้าบ้านแม่นี่แล้วเพิ่นก็เลยพากันย่างไปผู้ชายสองคนนะ
ค่ะ
บัดเพิ่นกลับมาก็วันสิผ่านอยู่บ่แม่ก็เลยถามเพิ่นว่า มา คนหนึ่งมันว่าผ่านแล้วแม่ไปไปไปขึ้นรถ เรียบร้อยเลยผ่านแล้วมันบอกว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แม่ก็เลยไปน้ำมันว่าไปเชียงใหม่แม่ลงหัว
ค่ะ
แม่บอกว่าโอ้ยมันเขาเรียกคุณดีพอแม่ซื้อว่านนี่ซื้อ65มันเป็นเด็กตัวกะ65นะ
ค่ะ
บัดแม่ว่ามันสิกลับมาใส่หาหกในผึ่งเพิ่นเอามาให้หั่นเด้
โอ้ค่ะ
เออแม่ก็เลยลงตัวแม่ของแม่นางนอนนี่ซะแต่ว่าของแม่กับของปู่นี่ไผสิเข้าเฮาก็แล้วแต่ของเนาะแล้วแต่เพิ่นสิโปรดเฮาเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
เออมันเป็นของไผของมันน่ะนะเพิ่นมา เพิ่นก็บ่ได้มาหึงเลยเนาะแม่นางนอนก็ได้กำลังมามื้อนี้เมื่อคืนนี้เนาะ
จ้า
เพิ่นมาตั้งแต่สุดอัน ยมทูตมาหาเฮาพุ่นเนาะ
ค่ะโอ้
ช่วงนั้น
ที่อันแม่วันฝันว่าเพิ่นหาเพิงมานี่เนาะตอนนั้นเนาะ
นะ เออ หอยมันก็คืออยู่ได้พอมาอยู่ได้เพราะว่าอยู่ในน้ำผึ่งในโลกรถเฮามันก็เป็น16เนาะน้ำผึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
เออค่ะมันบ่เป็นหาว่ามันก็เป็น16คือเราแล้วของขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่เนาะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ค่ะ
แต่ว่า16เขาลงแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออเขาลงแล้วคลิปก่อนเนี่ยอันนี้มาลงแต่ของแม่นางนอนนี่เป็นน้ำผึ่งปกตินะแต่ว่าแม่มันนิ่นของเพิ่นนี่แม่นิ่นอยู่ใน56เพราะว่าอันผู้ชายสองคนน่ะนะ
ค่ะ
เออแม่จับจุดเอานี่ฮะมันไปเขาอยู่ในน้ำเพิ่น16 96ก็เป็นได้ซื้อตามน้ำเพิ่นนั่นเอง
จ้า
เห็นบ่เป็ดโซมนั่นเลขหอยนั่นเอามือได้เยี่ยงกับบ่ได้ดอกออกมีแต่หอยอยู่นะขันสามมือออกไปเลยหอยอยู่สามมือเนาะ
เออ แม่นค่ะ
บัดนี้มันเลขไข่มันสิออกอยู่บ่มันไปออกหอยมันเลยมันออกแล้วมันแล้ว
<laughs>
แต่ว่าแม่ไปซื้อได้ไทยน่ะซื้อเบิดบักหลายเดียว
ไม่ก็บ่แน่แหล้วมันออกไทยแล้วมันลาวแล้วมันมาออกไทยก็ได้เด้
เออไปหามันไปออก2002ของเพิ่นเนาะแต่ว่าแม่มักตัวนี้เด็กหอยนั่นกับ42นั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่า82ผมว่าออกเล่าอยู่สามมื้อซ้อนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เห็นแม่นี่เขาว่าเอาว่านมาเขาล็อกกว่าสัตว์หอยมื้อนี้มันสิบ่ล็อกเจ้าซื้อหยังบ่กูบ่ซื้อมื้อนี้ว่า
<laughs>
รอเลขไล่เดี๋ยวมันก็สิไปออกคือเก่ากูมันมัด
ค่ะ
แม่ก็เลยบ่เอาละเลขลาวนะมื้อนี้นะ
อ่าค่ะ
เออเอาไทยของแม่นั่นนอนไหนนั่นเป็นนิ่นหาหกเด้อ
เน้น56ค่ะ
เออสองสามโตแล้วแม่ให้แค่สองคู่สามคู่เท่านั้นแหละ
จ้า
แต่ว่าแม่นี่ที่056ในคู่สามโตนะ
โอ้056กว่าที่ค่ะ
056กับ456 แต่ว่า6
จ้า
656นะเอาเป็นร่องไว้ซะ
ค่ะ
แต่ว่าปูเพิ่นอยากซื้อเพิ่นมักตัวใดกับเพิ่นนิ่นเอาจังซี่นะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเฮาซื้อเลขมาเลยเพิ่นว่าเฮาผ่านมันก็เข้าแล้วว่าเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าแม่ผ่านเนี่ยเพิ่นว่าไปทำงานเด้อเพิ่นว่าเอาซุงแม่ไปทำงานอยู่เชียงใหม่ว่าซั่นนะ
โอ้ค่ะ
เออ ลงเบิ่งซ้ำนี่เนี่ยนะสุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อของ ปูนากับ ปูขาวกับเมย่านั่นเพิ่นก็นิ่นซ้ำนั่นแล้ว
ได้ค่ะ
แต่ว่าคันเว้าถึงเลขแม่นางนอนมันเข้าในน้ำผึ่งกับของปูนาได้นี่เนาะ
แม่นค่ะแม่วัน
ครับเขาอยู่ในน้ำเพิ่นให้16ในขายรถเท่านี้นะ
ว่ายท้ายรถนี่ก็สำคัญเด้ฝันเห็นยามใดนี่มายามนั้นนะของแม่วัน
แต่ว่า ตามนั้นนะแต่ว่าแม่ซื้อเบิดแล้ว14 16 72อันแนะนำมันงูตัวลางน่ะแม่ก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
จ้าแต่ว่าเฮามานิ่งจับจุดเอาเป็น คันเมาร้ายมันสิร้ายเนาะเอา อาจารย์เนี่ยครูสองครูซะหั่นน่ะมันตัดลงเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาได้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้า
ถูกมาถูกมันฝันดีฝัน
โชคหมานคือกัน จ้า จ้าจ้าจ้า
แต่ว่าแม่ว่ามันเขาแล้วเขาหนึ่งเขาหนึ่งเนี่ยฝันแต่คนเอาของมาให้อยู่
โอ้ฝันดีอยู่เนาะค่ะ
ฝันดีฝันจบอยู่ฝันใดเจ้าของ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าเอาขอบคุณค่ะแม่วันค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะมื้อนี้แม่วันแล้วก็มาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะมาวางแนวทางมาบอกสู่กันฟังมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะใน มือช่วงบ่ายของมื้อวันที่30นะคะแนวทางของแม่วันริมโขงค่ะแม่วันว่า แม่นางนอนนะคะเพิ่นให้ทหาร หาบเพิงมาให้ว่าซั่นพี่น้องคะภาษาภาคกลางก็เพิ่นก็สิเอิ้นว่าผึ้งเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าผึ้งนะคะแต่ว่าภาษาทางผ่านภาคอีสานบ้านเฮานี่สิเอิ้นว่าเพิงบ้านแอสิเอิ้นว่าเพิงนะคะพี่น้องคะ เอา เลขน้ำเพิงนะคะก็สิเป็น16 56 96ค่ะ บัดนี้แม่วันเราก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่นะคะเป็น056 456 656ค่ะแม่วันเราเน้น56 056กับ456นะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง ช่วงบ่ายนี้ของแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งค่ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของแม่วันค่ะพี่น้องอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบหาเทียมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ